สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทำเองอร่อยจัง วันนี้แอดมีทุเรียนทองลินจง เนื้อสีเหลืองทองมาแนะนำค่ะ ทุเรียนทองลินจง เป็นทุเรียนที่ค้นพบที่จังหวัดจันทบุรี ทุเรียนลูกนี้นะคะ มี 5 พูเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูเนื้อข้างในกันนะคะ วิธีแกะทุเรียนทองลินจงนะคะ คือง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้มีดกรีดลงไปตรงก้นลูกนะคะ แล้วก็บิดข้อมือค่ะ เปลือกของทุเรียนทองลินจงนะคะเขาก็จะแตกออกมาค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือดึงเปลือกทุเรียนได้เลยค่ะ ดึงออกมาให้ครบทุกพูนะคะ สังเกตเลยค่ะว่าแต่ละพูจะดึงออกมาง่ายมากเลยค่ะ ทุเรียนทองลินจงเป็นทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่แกะออกมาง่ายมาก ผู้หญิงเราก็แกะได้ค่ะ แกะง่ายด้วย เนื้อทุเรียนทองลินจงนะคะ สีเหลืองทองค่ะ อยู่ในพูเต็มๆพูเลยค่ะ แอดลองจับดูนะคะ คือเนื้อของเขาแห้งมากเลยค่ะ แกะทุเรียนทองลินจงออกมาครบทุกพูแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าดูเนื้อข้างในกันค่ะ ทุเรียนทองลินจงจะเนื้อแห้งนะคะ ไม่ห่วงไส้ไม่ห่วงพูค่ะ แกะออกจากพูง่ายมาก เนื้อเหนียว เนื้อแน่น เนื้อเยอะ เนื้อเนียนละเอียด เม็ดมีขนาดปานกลาง รสชาติหวานมาก มีกลิ่นหอม ใครชอบกินทุเรียน และชอบลองทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆแปลกๆ อย่าลืมหามาลองชิมนะคะ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอน ทุเรียนทองลินจง ลองแล้วไม่ผิดหวังค่ะ หวานอร่อย แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใครมีที่ทางหามาปลูกติดบ้านไว้นะคะ บ้านละต้น2ต้นค่ะ ทุเรียนทองลินจงยังมีน้อยอยู่นะคะ แล้วก็ราคาสูงด้วยค่ะ